พรรคชาติไทยพัฒนาก็จะสนับสนุนนะครับสมาชิกของพวกเราทั้งสิบคนนะครับก็ไปในทิศทางเดียวกันในการที่จะสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยนะครับตอนนี้พวกเราทุกคนก็ทำงานกันในฐานะที่จับมือกันแล้วลงเรือลำเดียวกันแล้วนะครับต้องพายเรือลำนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
นะครับ รวมพลังแห่งความรำลึกถึงคุณูปการของพระท่านบรรหารศิลปอาชาพร้อมกันครับ รักและศรัทธาอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา นะครับ ท่านกาญจนาศิลปอาชา ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาท่านคณะกรรมการบริหารพรรคชาติไทยพัฒนาและได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีผู้มีเกียรติที่เคารพท่านผู้บริหารและท่านศึกษาผมขออนุญาต นำเรียนกำหนดการอีกวาระนะครับจากนี้หลังจากได้แจ้งกำหนดการจะได้เรียนเชิญท่านวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้
ครับวันนี้นะครับวันที่ สิบเก้า สิงหานะครับของทุกปีก็จะเป็นวันที่พวกเรา ครอบครัวศิลปะอาชาและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรีตลอดจนญาติสนิทมิตรสหายนะครับและก็คนที่เคยทำงานกับพ่อบรรหารมานะครับจะมาร่วมใจกันทำบุญแล้วก็รำลึกถึงคุณพ่อบรรหารปีหนึ่งเราจะทำบุญกันสองครั้งเพื่อรำลึกถึงคุณพ่อก็คือวันที่คุณพ่อเสียชีวิตนะครับ ยี่สิบสาม เมษายนและวันที่ สิบเก้า สิงหาคมครับที่ถือว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณพ่อนะครับปีนี้ก็อีกเช่นเคยเราก็ได้รับความเมตตานะครับจากเพื่อนฝูงของคุณพ่อจากคนที่เคยทำงานกับคุณพ่อแล้วก็ญาติญาตินะครับแล้วก็ทีมงานของพวกเรามาทำบุญรำลึกถึงสิ่งดีๆครับที่คนชื่อบรรหารศิลปอาชาได้ฝากไว้ให้กับแผ่นดินไทยให้กับชาวจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ล่าสุดท่าทีของพรรคชาติไทยเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันอังคารนี้ค่ะ
ครับต้องบอกว่าการที่จะลงคะแนนหรือโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นถือเป็นเอกสิทธิ์นะครับไม่สามารถที่จะเป็นมติพรรคได้แต่จากการที่เราได้มีการพูดคุยกับพรรคเพื่อไทยนะครับในช่วงหลายที่ที่ผ่านมาวันนี้ก็ได้เห็นพ้องต้องกันนะครับว่าเราทำงานร่วมกันแล้วก็พรรคชาติไทยพัฒนาก็จะสนับสนุนนะครับสมาชิกของพวกเราทั้งสิบคนนะครับก็ไปในทิศทางเดียวกันในการที่จะสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยนะครับ
ตอนนี้ยังมั่นใจใช่ไหมครับว่าเสียงพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดพอเพียงพอที่จะ หนุนให้แคนดิเดตนายกของเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีได้
มั่นใจครับมั่นใจครับก็ตามที่ทางพรรคเพื่อไทยนะครับที่พรรคแกนนำได้ให้ข่าวไว้นะครับตอนนี้พวกเราทุกคนก็ทำงานกันในฐานะที่จับมือกันแล้วลงเรือลำเดียวกันแล้วนะครับต้องพายเรือลำนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
ก็เห็นล่าสุดทางคุณอิงก็ออกมาบอกว่าวันที่ยี่สิบสองเนี้ยครับคุณทักษิณจะกลับมาเมืองไทยแล้วเป็นตรงกับวันโหวตเลือกนายกพอดีตรงนี้เราเรามอง
อันนี้ผมคิดว่าคงเป็นเรื่องส่วนตัวของของของท่านนายกทักษิณนะครับแล้วเพราะว่าวันที่ ยี่สิบสอง เองทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ละท่านคือสมาชิกรัฐสภาก็มีภารกิจที่สำคัญอยู่
สำหรับชื่อแคนดิเดตของเพื่อไทยอะค่ะ คุณเศรษฐาค่ะ บางฝ่ายเขาก็ยังมีติดใจอยู่บ้างในส่วนของชาติไทยอะค่ะ
แน่นอนครับทุกคนเรามีด้านบวกและด้านด้อยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่นะครับแล้วก็มีบุคลากรที่มีศักยภาพมากมายนะครับและกว่าจะได้แคนดิเดตมาแต่ละท่านนั้นผมเชื่อว่าผู้บริหารของพรรคนั้นคงคัดเลือกมาคัดสรรมาคิดว่าเหมาะที่สุดแล้วนะครับเมื่อคิดเช่นนั้นแล้วพวกเราในฐานะที่พรรคร่วมทำงานด้วยกันนั้นเราก็ให้เกียรติพรรคใหญ่ครับในการที่จะเสนอแคนดิเดตแล้วพวกเราก็จะสนับสนุนนะครับ